ขณะนี้ 7:54 น.นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับยามเช้าๆนะครับ
ยิ้มเลยครับยิ้มใส่หลวงตาด้วยยิ้มใส่หลวงตาด้วย
ตอนนี้ก็ได้เวลาหลวงตาท่านหยุดพักสัญญานะครับ หลังอาหารนะครับ
เอาน้ำมาด้วย จะถวายซื้อน้ำมาถวายหลวงตา
ด้านหน้านี้ก็จะทำที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา เยอะนะครับ อยู่ตรงตรงไว้นะครับ อยู่ตรงตรงไว้นะครับรับพรจากหลวงตานะครับ หมวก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  ถอดหมวกก่อนนะครับ จุดนี้ถนนจะแคบนะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ
มุมมันปีกเลยเนาะเนี่ยมัน
โอ้
โอ้เดือดจังเลย รถไฟเฮา
หลวงตาผ่านก่อนนะครับเด้อ
เดี๋ยว
หลวงตาผ่านก่อนนะครับ วิทย์ไปก่อนเอาไปถ้างั้น
ไอ้ถิ่นไปทางไหน
ฉันเมื่อกี้นี่ครับ ฉันยาเมื่อกี้นี้ครับ
น้ำเย็น น้ำเย็นไหม
ฉันแล้วมือก็หาเนี่ย ฉันยาเมื่อกี้นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตาบุญชื่นนะครับพี่น้องญาติธรรมครับ สอง ฝั่งริมถนนนี่ก็จะมีต้นไม้นะครับพอได้ร่มได้เงาบ้างอยู่เล็กน้อยนะครับ มุ่งหน้าไปยัง อำเภอบ้านดุงนะครับ ถนนสองเลน รถก็จะเยอะแล้วก็ถนนก็จะแคบด้วย เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้กับ เทศกาลนะครับ วันนี้ก็วันที่7แล้วนะครับ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว รถก็จะเยอะไปเรื่อยๆนะครับ ลงใกล้สงกรานต์ครับ รถเยอะ ครับ ใกล้จะถึงสงกรานต์นะครับรถก็จะเยอะนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ยามเช้า
รับเป็นคนเนี่ย รับเป็นคนเนี่ย
นี่มารออยู่ด้านหน้านะครับ
พนมมือขึ้นครับ ยิ้มได้ครับยิ้มได้ หน้าบูดจะร้องไห้ก็ได้
ค่ะแข็งแรงค่ะหลวงตา
ต้องตี
เย้
เปิดแสงเลยบ่
อ๋อได้ที่ไหน
ครับนี่ด้านหลังนะครับ
FC ค่ะ FC ค่ะ
ครับนี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ